ทักทายทุกๆท่านยามเช้าๆ สวัสดีนะฮะ สวัสดีครับ ให้ดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าๆ ฟังเสียงธรรมชาติ ฟังเสียงธรรมชาติ รถ อ๋อ รถสองแถว นึกว่ารถนักเรียน ก็ เข้าสู่ วันนี้ กลับมาหนาวอีกแล้ว นะครับ หนึ่งวันนะ หนาวอีกแล้วหนึ่งวัน หลังจากร้อนมาตั้งหลายวี่หลายวันนะครับ เด็กๆ สวัสดีครับตอนเช้าเร็ว พี่บุ๊คครับ ก่อนไปโรงเรียน เอาอันนั้นไม่ใช่เด็กแล้ว พี่บุ๊คครับ อืม นะครับ ก็คือ ยามเช้านะ ไม่ได้ทักทายทุกท่าน ยามเช้าหลายวันนะครับ ก็พามาชม บรรยากาศอยู่ที่บ้านนะฮะ ตอนนี้ก็ เหมือนอากาศจะหนาวนะครับ หนาว เย็นขึ้นมานิดนึงครับ นอนหลับเย็นสบายแล้วดูแดด แดดส่อง แดดส่องออกมายามเช้านะ นกหนูปูปีก็ไปทำงาน เหมือนกันกับเรานี่แหละ ไปหาอยู่หากิน นะ อันนี้ก็ไถเตรียมดินไว้แล้วนี่ เตรียมที่จะทำการ ลงมือ เฮ็ดหน้าปรังอีกแล้วพี่น้อง หรือว่าทำหน้าปรังอีกแล้วนั่นเอง ครับดูนกนี่อยู่บ้านผมรังนกเยอะนะครับนี่ นกกระจอกตรงนี้ นะเห็นก็มีนะ มีแม่มีลูกเห็นปะ นี่ เราไม่รู้ใครเป็นเจ้าของบ้านบางทีก็แย่งกันนะ แย่งกันเป็นเจ้าของบ้าน นะหวงกันเห็นไหม แย่งบ้านกัน มันเป็นบ้านแบบบ้านเก่าอ่ะ คู่เก่าไปคู่ใหม่มาสัมปทานกัน เต็มต้นไม้เลย หน้าร้านก็มีนะหน้าร้านถามว่าทำไมเราไม่เอารังออกแล้วเอารังออกเขามันมีคงมีไข่มีอะไรให้มันทำไปเถอะ นะครับ มันก็ไม่ได้อะไรสกปรกขนาดนั้น แบ่งๆกันอยู่ไป นี่ก็เป็นยามเช้านะครับที่ หน้าบ้านของ เราเองอาหารเช้าก็จะเป็นโอ้วันนี้อะไรเอ่ย ไส้กรอกฮอทดอกแล้วก็โอวัลติน อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ส่วนคุณปุ้ยก็โน่นนะฮะทำการถูไถ ปัดกวาด อะไร
แมงมุมยักษ์
โอ้ยยักษ์แค่ไหนไม่เห็นตัวเท่าไก่เลย
ตัวใหญ่จริงๆนะ
ไม่ใช่แมงมุมแม่ไก่ นี่หน้าคน
เนี่ยพี่โบดูดิมันตัวใหญ่จริง
ผมก็สวัสดีนะครับ ทำการต้มน้ำกาแฟไหนล่ะแมงมุมยักษ์
เนี่ย เนี่ย
ยักษ์แค่ไหนฮู้ ยักษ์ยิกเดี๋ยวเคลียร์ลงไป
อ่ะ อ่ะ
ตัวเล็กนิดเดียวเอง
เคลียร์ออก จับเดี๋ยวจับขวดดิ
จับขวด อู้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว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 ไหนล่ะ นี่ไง
ฮะ
นี่ไงนี่ไง
โอ้ดึงโดดโดด ดึงดึงดึง
มันคุมไง
โอ้มันพรางตัวมองแทบไม่เห็นเลย
ไปแล้วโนนไปแล้ว
เอาลงน้ำซ้ำคน
<laughs> แมงมุมยามเช้ายักษ์ก็ ก่อนเดินทางไปทำงานนะครับก็ ให้ดูบรรยากาศเช้าๆทำอะไรกันบ้างนะเตรียมตรงเตรียมตัว ไปโรงเรียนนะก็เป็น คลิป
เก็บตัว
ชงกาแฟให้หน่อยสิจ้าคุณเธอจ้า
ไม่แซ่บอีกบ่ชงคนเดียวเนี่ย
ฮะ
ชงชงเองนี่ไม่แซ่บอีกแล้วบ่
มันก็
<laughs>
มันไม่อร่อยเท่าเธอชงให้อะดิ
ไป เลย
อืม
ลูกฉันแหวะ
หวานยามเช้าสดใสไปหนึ่งวัน
เพิ่มความหล่อ
กับบรรยากาศ เพื่อ
ลูกฉันแหวะ
ก็ นี่แหละนะครับยามเช้าเดี๋ยวเราเดินออกไปดูข้างนอกต่อนะ เตรียมไปแล้ว
อะไรนะครับแม่อะไรครับ
ครับ
อะไรครับ
ไป ไปแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลูก โน่นครับ เหลือแต่เจ้าอ้วน ยังรอคิวอยู่เพราะว่า พี่ผู้กับน้องอีกคนหนึ่งนะครับแม่เขามาส่ง ไปขึ้นรถอยู่ข้างนอกตรงศาลาริมทางเนาะ โน่นนะไปด้านโน้นนะเดินไปรอรถตรงโน้นแล้วก็ขึ้นรถตรงนี้โอ้ข้าวเขียวขจีเลย เธอข้าวบ้านเราเขียวขจีเลยเนาะเกิดแล้วล่ะ
ภายในสามสี่วันน่ะขึ้นแล้วอ่ะ
สวยเนาะ
อืม
เออทำอย่างนี้ก็ดีนะ ส่วนอ่าอะไรนะนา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 ปีอ่ะ เราก็เอาปลามาปล่อย ส่วน พอถึงนาฤดูทำนาปรังเราก็ทำนาปรังเพราะว่าน้ำมันมันไม่เยอะนะควบคุมได้นะนาปีนี่มัน ควบคุมไม่ได้เพราะน้ำมันจะเทลงนี้หมดแล้วมันไม่มีทางออก สูบยังไงก็ไม่ไหว สูบยังไงก็ไม่ไหว นี่ฮะ เอาละ หลังจากห่างหายมาหลายปีนะตรงนี้นะพื้นที่ตรงนี้นะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเลี้ยงแต่ปลา ปลาเห็นว่าได้เยอะอยู่ตอนเขาจับผมก็ไม่ไม่ได้อยู่นะ กลางวัน เอาลงไปบ่อบ่อข้างบนบ้านบ่อบ่อหลังบ้านพ่อมีบ่อหนึ่ง บ่อเลี้ยงปลานั่นเลี้ยงตลอดอยู่แล้วตอนนั้น บ่อหลายปีเลย ว้าวน้ำมา อ้าว น้ำคนนี้ วิ่ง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 อ้วนวิ่งอ้วนวิ่ง โน่นโน่นโน่น พี่แหนม มีแห่วิ่งมาแต่เช้า รถยังไม่มาหรอกนะครับรถอยู่นู่น <coughs> เช้ามาก็เสียงดีบรรยากาศดีนะแต่บางทีเขามีพรงมีเพลง ชาวบ้านก็เปิดเพลงทั้งวันบนล่างเราก็เลย คุยเขาไม่ค่อยถ่ายคลิปไม่ค่อย ไป birthday ครับแบด birthday ไปไป birthday ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไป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 เรียนได้แล้ว
ไอ้หนูเอากระเป๋าก่อน เลิกเลิกเรียนนะเลิกเรียนนะ
เลิกเรียนจะมีสไปซ์
บ๊ายบาย
เลี้ยงเหมือนลูกแหละเลี้ยงโตด้วยกัน ไปแล้ว
หืม
ไปแล้ว
อ๋อ
พูดเล่นเลยทันรถมาคุณ <laughs> โอเคไหนกาแฟคอยละ มานั่งกินกาแฟก่อน เดินทางไปทำงาน โอ้โห ทำไมต้องใส่แก้วแบบนี้ด้วย
อะไรเสียพลาสติก คันมาใส่เกียร์ก็อีกอีกแล้ว
พัด
พ่อใหญ่อันนี้
เอ๊ะออกกระติกกระเป๋าทำงานเตรียมตัวพร้อมเดินทางไปทำงานนะครับ คุณปุ้ยก็ ทำกับข้าวกับข้าวเด็กๆก็เพิ่งไปโรงเรียนนะ แยกย้ายกันพี่แหนมพี่บู้นะไปขึ้นรถโรงเรียนอยู่ตรงโน้นนะครับส่วนกัปตันนี่ปุ้ยต้องไปส่งเนาะ
ใช่
เออปุ้ยต้องไปส่งปุ้ยต้องไปส่งแล้วผมก็ไปทำงานแยกย้ายกันแบบนี้แหละครับทุกวันนะครับ
เดี๋ยวไปส่งตัวน้อย
ทุกๆวันเฮ้ยเดี๋ยวผมเห็นอะไร แวบๆนะคุณ โอ้กล้วยตากเหรอ
นะ
กี่วันแล้วนี่
ตากได้สองสามวันแล้ว
เหรอ อ๋อ เออ ทำกล้วยตาก ที่บ้านมันกล้วยมันสุกนะกินไม่ทัน ทำให้กินเองนะตาก ฮะ ก็ ทักทายทุกท่านแบบประมาณนี้เลยนะครับเช้านี้ก็ หาให้ดูบรรยากาศบางวันมันก็ <coughs> เช้าเช้ามันก็จะดูวุ่นวายสักหน่อยนะครับทุกคนก็เตรียมตัวทำหน้าที่กันไปลงลงไปโรงเรียนไปทำงาน นะภายในบงในบ้านในร้านนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับก่อนเดินทางนะครับ เอาอ้วนสวัสดีครับก่อนเพลงมาแล้วเอาสวัสดีครับก่อนเร็ว เดินไปไหนแล้วนุ่น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโอเคครับผมก็ ขอปิดคลิปเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ